จากพนักงานประจำกลายเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบมืออาชีพนะครับเริ่มลงทุนจากศูนย์จากไม่มีความรู้จนทุกวันนี้มีทรัพย์เกือบสิบทรัพย์แล้วครับมูลค่าพอร์ตประมาณ สิบห้า ล้านครับ สวัสดีครับผมชื่อป๊อปนะครับปัจจุบันเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ หลังจากที่เรียนคลาส เอฟ แอล เอ็ม ซี แล้วนะครับมันทำให้เราเป็นนักลงทุนอสังหาแบบมืออาชีพครับเหมือนเราเรียนมาเป็นสิบปีฮะกลับกลายเป็นว่า เอฟ แอล เอ็ม ซี คือเข็มทิศในการเดินทางในการลงทุนช่วยให้เรามีข้อผิดพลาดในการลงทุนน้อยลงครับแล้วก็ดูเป็น professional มากขึ้นครับ ผลลัพธ์ที่เรียนกับครูส้มนะครับตอนนี้ทำไปแล้วเก้าทรัพย์เริ่มเรียนเมื่อกันยาปีหกสี่ครับแล้วก็ flipping ไปแล้วหกทรัพย์ทรัพย์ เอ็น พี เอ จะมีอยู่หนึ่งทรัพย์แล้วก็ทรัพย์ที่ โอ พี เอ็ม ก็คือสองทรัพย์ครับมูลค่าพอร์ตประมาณสิบห้าล้านครับ คลาส เอฟ แอล เอ็ม ซี ก็คือจะครอบคลุมทุกอย่างเลยตั้งแต่สินเชื่อแล้วก็การค้นหาสร้างขายขยายครับทุกคนที่มาเรียนรู้ก็คือจะเริ่มตั้งแต่การหาแล้วก็วิเคราะห์สินเชื่อขายได้แล้วก็เป็น professional มากขึ้นครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่อยากจะออกจาก comfort zone จากพนักงานประจำกลายเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบมืออาชีพนะครับลองเปิดใจแล้วก็มาลงคลาสนี้ครับทุกคนจะกลายเป็นนักลงทุนที่เก่งแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆครับจะรู้ทุกอย่างตั้งแต่ค้นหาสร้างขายขยายแล้วก็เรื่องวิเคราะห์สินเชื่อผมรับประกันเลยว่ายังไงก็เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเริ่มลงทุนจากศูนย์จากไม่มีความรู้จนทุกวันนี้มีทรัพย์เกือบสิบทรัพย์แล้วครับ